การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 2 สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจากอังกฤษเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแชมป์เก่าจากสเปน เมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา โดยในนัดแรกทัพสิงห์บลูบุกไปแพ้เรอัลมาดริดมาก่อน 0-2 ทำให้เกมนี้เจ้าบ้านไม่มีทางเลือกต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่ ซึ่งพวกเขาก็สร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่จบไม่คมเอง ส่งผลให้ครึ่งแรกสกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่0-0 ต่อมาในครึ่งหลังทีมเยือนมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 58 จากจังหวะที่วินิซิอุสจูเนียร์ไหลบอลในเขตโทษให้โรดิโกจับแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าประตูไป ราชาชุดขาวนำ1-0 หลังจากนั้นช่วงท้ายเกมนาที 80 แชมป์เก่ามายิงลูกที่ 2 จากจังหวะที่เฟเดริโก บาเบเดกระชากบอลหนีแนวรับเชลซีเข้าไปในเขตโทษ แล้วจ่ายต่อให้โรดิโกจับแล้วแปด้วยขวาเข้าประตูไป ช่วยให้ทีมเยือนหนีห่างเป็น 2-0 จบเกมเรอัลมาดริดบุกมาชนะเชลซี 2-0 รวมผล 2 นัดชนะไปอย่างขาดลอยถึง 4-0 ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปรอพบผู้ชนะระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับบาเยิร์นมิวนิกหลังจบเกมแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเชลซีให้สัมภาษณ์ว่าเราต้องเจอกับคู่แข่งระดับโลก และสำหรับผมแล้วเราเล่นได้ดีกว่า และมีโอกาสทำประตูหลายครั้ง ในเกมนี้ผมได้เห็นสิ่งต่างๆที่ดี และเราสามารถนำไปใช้ได้จริง นี่คือสิ่งที่เราต้องการทำต่อไปในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ ด้านคาร์โล อันเชลตินายใหญ่เรอัลมาดริดเปิดเผยว่าเป็นเกมที่ยากมาก เพราะเชลซียังคงเป็นทีมที่ดี พวกเขาพยายามทำทุกสิ่งเพื่อเข้ารอบ พวกเขาเล่นได้ดี เราดีใจที่จะได้เล่นในรอบรองชนะเลิศอีกครั้ง และเราจะพยายามไปให้ถึงรอบชิงชนะเลิศ